เคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางทีชีวิตของเราก็เหมือนจะมีแบบแผนบางอย่างซ่อนอยู่ เหมือนกำลังดำเนินไปตามกฎที่เรามองไม่เห็น วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสลับ 3 ข้อ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกของตัวเองได้ดีขึ้นกันครับ โอ้โห เรื่องนี้ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ใช่ไหมครับ วันไหนที่ไม่ได้พกร่มออกจากบ้านนะ ฝนตกเฉยเลย หรือเวลาที่เรากำลังจะตั้งสมาธิทำงานเงียบๆ เจ้านายก็มักจะเรียกเข้าไปคุยพอดีเป๊ะ เรื่องแบบนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นตัวอย่างของหลักการบางอย่าง ที่มีพลัง หรือที่เราจะเรียกว่ากฏทองคำที่คอยส่งอิทธิพลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเราอยู่เบื้องหลัง เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่รหัสลับข้อแรกกันเลยครับ กฎของความผิดพลาด ประโยคอมตะนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีในชื่อกฎของเมอร์ฟี่นะครับ มันกลายเป็นคำพูดที่แพร่หลายไปทั่วโลกเลยเพื่อใช้อธิบายสารพัดเหตุการณ์ผิดพลาดที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าจะเกิด ที่มาของกฎนี้ก็น่าสนใจมากเลยครับ คือเรื่องมันเกิดในปี 1949 เอ็ดเวิร์ด เอ เมอร์ฟีซึ่งเป็นวิศวกรของกองทัพอากาศกำลังทำการทดสอบที่สำคัญมาก แต่เขากลับพบว่าช่างเทคนิค ดันต่อวงจรเซ็นเซอร์ผิดพลาดไปถึง 16 ชิ้นรวด เขาเลยพูดเชิงประชดติดตลกว่า ถ้ามันมีวิธีที่ทำผิดได้นะ เขาก็จะหาวิธีนั้นเจอจนได้ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าคำพูดเล่น ๆ ในวันนั้น จะกลายเป็นกฎที่โด่งดังไปทั่วโลกซะอย่างนั้น ทีเนี้ยหัวใจสำคัญของกฎของเมอร์ฟี่เนี่ยมันไม่ได้สอนให้เรามองโลกในแง่ร้ายเลยนะครับ แต่มันกำลังบอกเราว่า ให้ยอมรับซะว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ คนส่วนใหญ่พอเจอปัญหาหรือล้มเหลวแค่ครั้งสองครั้งก็ถอดใจแล้ว แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คือคนที่ไม่ยอมแพ้และมีความอดทนต่างหากครับ มาต่อกันที่รหัสลับข้อที่ 2 กันดีกว่าครับ คราวนี้เป็นเรื่องของเวลา เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีเวลามันก็เหมือนจะยืดได้ หดได้ นี่แหละครับ คือแก่นของกฎของพาร์กินสันที่ถูกเสนอไว้ตั้งแต่ปี 1958 แนวคิดก็คือว่า ถ้าเรามีเวลาทำงานชิ้นหนึ่งมากเท่าไหร่ งานชิ้นนั้นก็จะยิ่งดูซับซ้อน และใช้เวลาทำนานขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ งานมันจะขยายตัวจนเต็มเวลาที่เรามีนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ สมมุติว่าเราต้องเตรียม Presentation ถ้าเจ้านายให้เวลา 1 สัปดาห์ โอ้โห งานนี้จะดูใหญ่มาก ซับซ้อนไปหมด เราก็จะใช้เวลาไปกับการหาข้อมูล วางแผน หรือไม่ก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่ถ้ากลับกัน เจ้านายบอกว่าต้อง present พรุ่งนี้เลย คราวนี้เราจะพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อให้งานเสร็จทันเวลาให้ได้ และเราจะนำกฎนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงล่ะ ไม่ยากเลยครับ เคล็ดลับง่ายๆ มี 3 ข้อ 1. ไม่ว่างานอะไรก็ตาม ให้กำหนดเส้นตายของตัวเองขึ้นมาเลย 2. ต้องเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้ได้ และ 3. ตั้งเป้าทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้เราใช้เวลาน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม มีคำเปรียบเทียบอันหนึงที่ผมว่าอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าเวลาเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในฟองน้ำคือถ้าเราไม่บีบมันเนี่ยก็จะไม่มีน้ำออกมาเลยสักหยดจริงไหมครับ เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเราอยากจะมีเวลามากขึ้น เราก็ต้องสร้างแรงกดดันให้ตัวเอง บีบเค้นมันออกมา ด้วยการใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงสุด และแล้วก็มาถึงรหัสลับข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเรื่องนี้มีที่มาจากเรื่องเล่าของชาวประมงที่ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่กลับนำไปสู่เคล็ดลับทางธุรกิจที่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยก่อนเนี่ยชาวประมงแถบยุโรปเหนือ เจอปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งครับ คือพอจับปลาไหลได้แล้วเอาใส่ถังไว้ ปรากฏว่าพวกมันกลับอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยขยับตัว แล้วก็พากันตายก่อนที่จะนำเรือกลับเข้าถึงฝั่งทำให้พวกเขาเสียหายอย่างมากเลย แต่แล้วก็มีชาวประมงคนหนึ่งครับ ค้นพบวิธีแก้ปัญหาสุดทึ่ง เขาลองใส่ผู้ก่อกวนลงไปในถังด้วย ซึ่งก็คือศัตรูตามธรรมชาติของปลาไหล หรือที่เรียกว่าปลาไพลนั่นเองครับ และนี่แหละครับ คือที่มาของสิ่งที่เราเรียกว่า ปรากฏการณ์ปลาไพลหรือ catfish effect พอปลาไหลรู้สึกถึงภัยคุกคามจากปลาไพลพวกมันก็จะตื่นตัว พยายามว่ายหนีไปรอบๆถังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้เองครับ ที่ช่วยให้พวกมันแข็งแรง และรอดชีวิตกลับมาถึงฝั่งได้ในที่สุด เรื่องนี้พอเอามาปรับใช้กับโลกธุรกิจแล้ว โอ้โห มันใช้เลยครับ การมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งก็ไม่ต่างอะไรกับการมีปลาพลายอยู่ในองค์กรของเราเลย มันจะช่วยกระตุ้นให้เราตื่นตัวอยู่เสมอ คอยเป็นแรงผลักดันให้เราต้องพัฒนาตัวเอง แสวงหาความเป็นเลิศอยู่ตลอดเวลา ป้องกันไม่ให้องค์กรของเราเฉื่อยชาและไร้ประสิทธิภาพไปครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจรหัสลับทั้ง 3 ข้อนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเหมือนมีเครื่องมือใหม่ๆสำหรับใช้รับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นเยอะเลย มาทบทวนหัวใจสำคัญของทั้ง 3 กฎกันอีกครั้งนะครับ กฎของเมอร์ฟี่สอนให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับความผิดพลาด เพราะความอดทนต่างหากที่นำไปสู่ความสำเร็จ กฎของพาร์กินสันบอกให้เราควบคุมเวลาของตัวเอง สร้างความเร่งด่วนเพื่อปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุด และสุดท้าย ปรากฏการณ์ปลาพลาย สอนให้เราเปิดรับความท้าทาย เพราะการแข่งขันคือตัวเร่งให้เราเติบโต ไม่ใช่ภัยคุกคาม ทีนี้พอได้รู้รหัสลับเหล่านี้แล้ว อยากจะชวนให้ลองกลับไปสังเกตดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเจอกฎข้อไหนอยู่บ่อยที่สุด เพราะการเข้าใจกฎเหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นก็ได้ครับ